ใช่ใช่ดูห่าง ไหนไหนไหน ดูเลยนะเนี่ย เมื่อตะกี้เนี่ยในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังนอนพักแล้วก็เงียบอยู่นะครับเราได้ยินเสียงนะฮะชัดเจนนะ กินหน่อไม้ในบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับ มากินกาแฟกันดีกว่า จ้ะ โอ้ยนอนกินกาแฟแบบสบายๆดีกว่า โอ้โหพระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยนะ ชากินกาแฟ
อ่ากินก่อนเมื่อกี้
บรรยากาศดีนะฝั่งโน้นนะ
ครับ
แซ่บอ่ะฝีมือผมนี่ อร่อย สวัสดีครับผมสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับผม ก็พี่ๆคนไหนที่กำลังรับชมคลิปของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะครับก็ยังมากับพี่ชาสุดหล่อของเรานะครับผม
สวัสดีครับวันนี้ฝากตัว พี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ
ครับจากช่องกะเหรี่ยงบนเขานะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะพาพี่ชาเนี่ยไปยังที่พักของผมนะฮะก็ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกผมก็เลยไม่ได้เข้ามาก็
ครับ
สามสี่ วันแล้วนะครับผมเพราะว่าลมเนี่ยพัดแรงฝนตกแล้วก็เสี่ยงด้วยนะครับนะ
ครับใช่
ก็วันนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะฮะก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นนะฮะเราก็เลยพากันมาให้พี่ๆมารับชมภาพบรรยากาศตรงที่พักของผมตรงนั้นนะครับผมอ่ะโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับผม
อาจารย์ที่พัดดูคู่ยังมีบอลยังชูมั้
ชื่อยาหนึ่งว่า ครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราได้มาเจอกับรอยเท้าของสัตว์ป่านะครับผมนี่แหละครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะให้พี่ได้ดูกันนะ นี่เลยดูรอยมันฮะ ที่มันเดินมานะครับผมน่าจะมีหลายตัวนะ นี่มันเดิน มาทางนี้นะครับผม นี่รอยที่มันเหยียบนะครับผม แล้วก็ ด้านนี้เนี่ยชัดเจนมากเลยนะ ก็ เป็นสัตว์ตัวใหญ่นะครับผมเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่ เราคาดว่าเรา จะเจอในวันนี้แน่ๆนะครับผมเพราะว่ารอยมันมันใหม่เลยใช่ไหมพี่ชา
ครับนี่ก็มีจาน
อ๋ออ๋อตรงนู้นก็มีใช่ไหม
ครับผม
มันยังใหม่อยู่นะครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะได้เจอกันนะครับผม นี่เลยพี่เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆได้ชมกันนะ นี่ นี่เลย โอเคก็มาลุ้นกันนะฮะสำหรับในวันนี้จะเจอหรือเปล่านะครับ ไปเดินทางต่อกันดีกว่าพี่ชาย พี่ๆครับในระหว่างที่เราเดินทางนะฮะ เราก็ได้มาเจอกับ หน่อไม้นะครับนี่เลยครับผม หน่อไม้เนี่ยดูเหมือนว่ามันจะ โดนสัตว์อะไรบางอย่างกินนะครับผม นี่ เนี่ย พี่ชา ดูดิ ใหม่ๆเลยนะก็คิดว่า น่าจะกินมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ นะก็อยู่ในแถบบริเวณห้างของเรานะครับอยู่ไม่ไกลแล้วนะครับ เนี่ยระหว่างที่เดินทางมาเราสังเกตบริเวณรอบๆเนี่ย เอ่อเหมือนว่า สัตว์จะมากินนะครับผม ผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยน่าจะได้เจอ สัตว์ประเภทนี้นะฮะก็คิดว่าตัวใหญ่มากๆเลยนะดูดิ ก็ ระหว่างที่มันกินเนี่ยความสูงของมันเนี่ยนะพอๆกับผมเลยนะพี่ นะน่าจะ ตัวใหญ่เท่าประมาณไหล่ผมนะ อ่ะโอเค ก็รอลุ้นกันสำหรับในวันนี้ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่านะครับผม โอ้ถึงแล้วใช่ อ่า
ใช้งานไม่ได้นี่
โอเคนั่งพักกัน และในตอนนี้ผมกับพี่ชาก็ได้มาถึงยัง ที่พักของผมแล้วนะครับก็ปีนเขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะ จุดตรงนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาทำได้ ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะนี่เลย ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ปีนขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็เอาข้าวของขึ้นไปเก็บก่อน แล้วค่อยลงมาหาฟืนหาฟืนนะฮะเพื่อที่จะประกอบอาหารข้างบนนะครับผมแต่ตอนนี้ขอพักก่อนนะครับ เหนื่อยไหมพี่ชา
นี่เนาะ
นิดหน่อยนะ <laughs> ถึงกับยิ้มไม่ออกเลยเหรอ
ข้อมูลหน้าว่าจ้ะ
ไปขึ้นขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยว เราขึ้นไปแล้วค่อยลงมาหาฟืนนะ
ครับ
ที่เรา มาพี่ชาขึ้นมา เฮ้ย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 
ไม่หายว่าจาน
อะไร
ไม่ไอ้คือเนี่ยขอหน้าเกินป่ะ
เอาเอานี่เอานี่ ของหนักเกิน
เออ เออ โอเคนะ เกิดตีลังกาแล้วนั่นน่ะ
เกิดตีลังกาแล้วเหรอ
เออ
อย่าเพิ่งตีสิ กลับไปตีที่บ้าน
เออ อยู่ที่บ้านก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
โอ้โห
นั่งพักกัน โอ้บรรยากาศเย็นมากเลย ไอชะนีตัวนั้นจะมาแถวนี้อีกไหม อืม
ไม่รู้มันเลยนะจ๊ะเนี่ย
ลมเย็นชอบตรงนี้แหละตรงที่ลมเย็น เอ้ยนี่ลูกไม้อะไรเนี่ยพี่ เนี่ยมันมีลูกอยู่นี่ เออเรามาตั้งหลายครั้งเราไม่ได้สังเกตเลยนะว่ามีลูกไม้อยู่
มันเพิ่งออก มันเพิ่งออกลูกไงครับ
อ๋อเพิ่งออกลูกเหรอ
ครับ
อ๋อ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย ปอแนว และในตอนนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็ได้ผูกเปลนะครับนะต่างคน ต่างก็เลือกสถานที่ที่ว่าเราจะผูกเปลแล้วก็นอนแบบสบายที่สุดนะครับผม อ่าพี่ชาก็เลือกเป็นมุมเดิมนะฮะนะด้านนู้นเลยนะครับผม เตาของเราก็อยู่ด้านนี้เลยนะครับผมส่วนผมเนี่ยเลือกมุมที่แบบว่าริมๆเลยนะครับเพื่อที่จะ อมองวิวไปยังทางนู้นนะครับผมผมชอบมองวิวนะฮะแล้วก็ต้นสายต้นนี้ใหญ่มากๆเลยนะฮะเห็นไหมครับว่าสูงนะสูงพอสมควรนะครับผมเนาะ ก็ เราสองคนเนี่ยก็คิดว่าเราจะตัดกิ่งไม้กิ่งนี้ออกไปนะครับเพราะว่า พอเวลาเรากางไฟชิดเนี่ยมัน มันกางไม่ได้นะเพราะมันติดกับกิ่งของมันฮะนะใช่ไหมพี่ชา
ครับมันกิกการเนี่ย
มันจะเกะกะหน่อยนะครับก็นะก็เราก็จำเป็นต้องตัดนะฮะเพื่อที่จะกางได้ ถ้ากางผ้าชิดไม่ได้เนี่ยเวลาฝนตกก็เปียก
เดี๋ยวหมด
เรียบร้อยนะครับ <laughs> อ่ะก็ยังไงเราขอนอนอีกสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อย ตัดไม้ที่หลังดีกว่านะพี่นะอืมบรรยากาศดีมากเลยนะครับข้างบนนี้ลมพัดมาแบบเย็นๆสบายๆเลยนะพี่นะดูดิ มองไปมุมนู้น ดีผมก็ ผูกเปลนี้ได้ที่มากเลยโอ้ขึ้นมาถึงแบบสบายมาก ก็ ต่อไปเนี่ยเราก็คงจะต้องรอให้ต้นสายต้นนี้เนี่ยลูกมันขึ้นนะฮะ เราอาจจะมีลุ้นในเรื่องของนกเงือกนะแล้วก็สัตว์อย่างอื่นด้วยนะครับจะได้ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชมกัน ที่นี้ก็จะได้ถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะครับผม อืมลมมาแล้วนะลมมาแล้ว เย็นสบายเลย โอ้
บอกว่าเราก็ไปที่มันไม่รู้จัก
เย็นมากๆ ตอนนี้ดูตะวัน มากัน มาเลยพี่มา มาเกิดเนี่ยครับ มาจะเลิกเรียนมาเลย พี่ชา
ดีแค่เดี๋ยววันจะตัด
มากเลยนะพี่ชานะ ดูดิมองไปสุดหูสุดลูกตานู้น
นอนเลย
ครับพี่ครับเราก็ได้พักอยู่สักพักหนึ่งนะครับผมนะ ก็เริ่มที่จะหายเหนื่อยแล้วนะครับแล้วก็บวกกับเราชมภาพบรรยากาศตรงนี้ มีเสียง ชะนีร้องมาจากภูเขาด้านนู้นนะฮะไกลๆเลยนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ ผมจะต้องเรียกพี่ชาเนี่ยไปหาฟุ้งหาฟืนกันแล้วนะครับผม แล้วก็อาจจะต้องกางไฟชิดด้วยนะฮะเผื่อในยามค่ำคืนที่ว่าฝนตกเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องตื่นกระทันหันแล้วก็เปียกนะครับผม พี่ชานอนอีกแล้วพี่ชา ไปไปหาฟืนดีกว่า
อืม
ไปไปหาฟืน <laughs> ตอนนี้พี่ชาได้ฟิลจนแบบมา
หลับยัง
หลับเลยนะพี่ๆนะ อืม
หนาวอ่ะ
โอ้โหฟืนเยอะมาก
ไม่ยัง
ครับผม ขึ้นมา เป็นไง
สบายสบาย
สบายสบายนะ
ขึ้นไป
เฮ้ยน้ำน้อยไป
มันน้อยไปถึง
ใช่
ถึงน้ำได้ปะ
ไม่ทันแล้ว
ทานดู
เออใส่ไป
ไม่ว่า
ใส่ ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ เราก็เพิ่งจะทำกับข้าวกันเสร็จนะครับผม มาครับเดี๋ยวเรามาทานข้าวกันดีกว่านะครับ ในช่วงเย็นนะครับผม นี่เลยกับข้าวของเราในวันนี้เนี่ยก็จะมีต้มยำมาม่านะครับผม แล้วก็น้ำพริกอีกเช่นเคย แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆนะครับผม อันนี้ลูกเนียงนะฮะ ลูกเนียงที่เราเอามาจากที่บ้านนะครับผม มาพี่ชาเรามาทานข้าวกันดีกว่านะ รับบรรยากาศแบบสวยๆธรรมชาติกันเลยทีเดียวนะนี่ โอ้หน้าหนาวนี่น่าจะดีมากๆเลยนะ
อืม
พอพอใช้ได้ไหม
เอาเราจะมันโดนไฟไปหน่อยหนึ่ง
<laughs>
ร้อน อืมไม่รอดเลย มาที่มันนั่นแหละครับหมอ
อืม อันนี้ครับเนี่ย
หืม
แค่มันจะมาเราตีหรือมั้ย ไม่น่าทำเลย เวลากินแล้วอร่อยไงฝีมือตัวเองอะ
อืม
และในตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้ต้มน้ำร้อนนะ นี่เลยครับผมท่ามกลางบรรยากาศช่วงเย็นฮะ นี่พี่ชาก็ผูกเปลทางด้านนี้นะครับผม เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะมาดื่มกาแฟกินกันนะครับในช่วงเย็นนี้
สบาย
บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยลมก็พัดมาแบบสบายๆนะครับพี่ๆนะ นี่เลยพระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะครับนะบรรยากาศก็เริ่มที่จะมืดขึ้นมาทุกทีละเดี๋ยวผมให้ดูวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม นู่นเลย โห แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะข้างล่างเนี่ยเรายังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะครับ ว่ามีรอยอะไรมาหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยพี่ชาบอกว่า มันมี ลูกทรายเนี่ยกำลังขึ้นนะฮะนะ ก็น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะ มาถ่ายให้พี่ได้ชมกันได้แล้วนะครับ ก็เราจะมาแอบซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับว่าจะมีตัวอะไรมากินหรือเปล่าจะได้ถ่ายพี่ๆใกล้ๆเลยนะเนี่ยใกล้มากๆเลย ก็อยู่กลางหุบเขานะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยก็จะขอนอนพักนั่งพักกันก่อนนะฮะนะหลังจาก น้ำร้อนเดือดแล้วเนี่ยเราก็จะมากินกาแฟกันนะครับ
มากินกาแฟกันดีกว่า
โอ้ยอยาก ก็มานั่งจิบกาแฟนะครับแล้วก็ชมภาพบรรยากาศโอ้โหตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้วนะพี่นะ โอ้ดีมากๆเลย อืม <coughs> อ่า
ไปกินข้าวเสร็จในเมื่อง่วงนอน
เหมือนง่วงนอนด้วย
อยากจะนอนนะ แต่มันเนี่ยหลับไปแล้วตื่นอยู่แต่หลับไปเลย
อ่าจะหลับแล้วเนาะ ใจเย็นดิมาคุยกันก่อนดิช่วงเย็นแบบเนี้ย
นี่ก็รอ
อ๋อก็ลอกเออใช่
ไม่แห่อะไรวะ
อืมน่าจะเห็นฝูงสัตว์แล้วอ่ะ
เนี่ยตื่นไปข้างล่างนี่
อืม พี่ชาติตัวอะไรวะ
ไม่รู้ นู่นน่ะมันกินอะไรเนี่ยกินยายังไงนะ
ฮะ นู่นนู่นนู่นนะครับผม เจอไหม ไม่รู้ นี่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  จ้า
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก มันกินหน่อไม้อยู่นะครับผมตอนนี้เนี่ย
ได้เห็นนะอยู่ตรงนี้
ใช่ น่ะตัวดำปีเลยพี่ชา
ใช่ เบาเบาจ้ะ แต่มันจะได้ยินแล้ว
ใช่ใช่ดูหาง ดูดิดูดิ เจอไหมพี่ชา
เจออยู่ อยู่ตรงนั้นตรงกอไผ่อะ
เอออยู่ในกอไผ่นะ ดูหางมันดิ ดูหางมันนี่ตัวใหญ่มากเลย
กินออกไปอาจารย์
เออไปกินหน่อไม้เลย โอ้ตัวใหญ่มาก
อาจารย์อะไรตัวดู
ไม่รู้
น่าจะสองสามตัวนะ
ไม่รู้ไม่รู้ ตัวอะไรวะ
ยังไม่กินออกไปอยู่ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนนะ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
ดูเลยนั่นนั่น
เออนี่ไปแล้ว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 นี่นะ
ตัวเบลอเลย ตัวเบลเลอร์เลยพี่ชา ตัวใหญ่มาก ครับพี่ๆครับเมื่อตะกี้เนี่ยในระหว่างที่เราเนี่ยกำลังนอนพักแล้วก็เงียบอยู่นะครับเราได้ยินเสียงนะฮะชัดเจนนะ กินหน่อไม้ในบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนมันลงไปข้างล่างฝั่งนู้นแล้วนะครับผมก็พี่ชาเนี่ย ก็ถ่ายไว้ด้วยนะครับผมหากพี่ๆได้ชมคลิปของผมก็อย่าลืมแวะเข้าไปชมในคลิปของพี่ชาด้วยนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปแบบ ที่แบบจัดเต็มมากเลยนะก็เห็นกันแบบใกล้ๆเลยนะครับผมห้างตรงนี้เนี่ยเป็นห้างที่แบบว่าอืม
ผมไม่เป็นเลย
น่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับผมก็เป็นสัตว์ขนาดใหญ่เลยนะครับพี่ๆตามอย่างที่คลิปเลยนะผมก็ไม่อยากอธิบายแต่อย่างใดแล้วรอดูในค่ำคืนนี้ว่าเราทั้งสองคนเนี่ย ไปยังพี่
ไม่รู้เสียข้างล่างตัวแล้ววะ
อืมเหมือนยังได้ยินเสียงอยู่ก๊อกๆแก๊กๆนะฮะ ครับก็ในค่ำคืนนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะไปเจอกับอะไรอีกหรือเปล่านะครับพี่ๆนะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นอนพักก่อนแล้วก็ฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับผมเราจะนอนฟังแบบเงียบๆเลยนะครับพี่ๆครับ โหมารอบนี้นี่เจอแบบใกล้ๆเลยนะพี่นะ
ใช่
แต่รอบที่แล้วเนี่ยเรามากันสองคนเนี่ยมันเหมือนประมาณกินหน่อไม้นะฮะแต่ว่าเราด้วยความที่ว่ากลางคืนเนี่ยกล้องโทรศัพท์แล้วก็กล้อง GoPro เนี่ยมันซูมเข้าไปมองไม่เห็นนะมันมืดเกินเนี่ยแต่รอบนี้มันมันมาตอนช่วงประมาณหกโมงเย็นนะฮะก็มียังสว่างอยู่มีโอกาสถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผม
ทุ่มกว่า
อืมโอเคก็เดี๋ยวเราขอพักก่อนนะครับผม บรรยากาศหนาวมากๆเลยนะครับพี่ครับผม ก็ผมก็ ตื่นเข้ามานะครับ มาดื่มน้ำร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับผม อืม โอ้โหลมแบบนี้แล้วเราจะหลับได้ไงเนี่ยพี่ชาเอ้ย โอเค ก็ ลมแรงนะฮะแล้วก็ เอ่อ เสียงก็ดังด้วยนะครับเวลาใบไม้มันกระทบกันนะครับผม พี่ชาก็นอนอยู่ตรงนู้นเลยนะครับผม โอ้ไม่ไหวคุมโปงดีกว่า นอนคุมโปงดีกว่าจะได้แบบ ลมไม่พัดเข้ามานะครับ โอเคครับพี่ๆครับก็ในค่ำคืนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวหลับก่อนนะครับผม ถ้ามีอะไร เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่นะ ก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรเนี่ยผมจะเปิดกล้องในวันพรุ่งนี้เช้านะครับผม เดี๋ยวถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะก็อยู่ที่สูงเนี่ย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่มีตัวอะไรที่ว่าจะขึ้นมาได้นะครับผมโอเคก็สำหรับในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์นะครับผม
ใช่ข้างบนนี่ลง เราหลับเราหลับ มันก็ ซื้อใจมา
สวัสดียามเช้านะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเราทั้งสองคนก็ตื่น เช้ามา ต้มน้ำร้อนแล้วก็มาดื่มกาแฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เมื่อคืนเนี่ยนอนหลับแบบสนิทเลยนะครับลมก็พัดมาแบบเย็นเย็นนะครับผม แล้วก็ช่วงเช้าๆเนี่ยมีเสียงนกบริเวณรอบๆนะฮะก็ไพเราะมากๆเลยก็อยากจะอยู่ต่ออีกสักวันสองวันนะฮะแต่ว่าอยู่ต่อไม่ได้นะฮะเราจำเป็นต้องกลับบ้านนะครับผมเสบียงของเราก็มีเพียงพอนะฮะและอีกอย่างเนี่ยจะต้องออกจากป่าเพื่อที่จะไปลงคลิปให้พี่ได้ชมกันนะฮะนี่เลยครับช่วงเช้าๆเนี่ยโอ้โหลมแรงมาก
อืมโอ้ย
ลมแรงไม่พอหนาวด้วยนะครับผมโอ้โห อืม อ่ะ โอเคครับผม สำหรับใน อี พี นี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปของพวกเราทั้งสองคนมาถึงท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ
ครับ นี่มันบอกว่า อืม อ๋อชินี่ก็